สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์จ้า มื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดๆเนาะ ยามแลงจ้ะ เมนูหยังก็มีเมนูปลาเผาจ้ะ แล้วก็พวกหมกหน่อไม้จั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็ย่างไก่ย่าง แล้วก็ย่างซี่โครงหมูจั่งซี้จ้ะ เฮามาย่างกันเลยจ้า นี่ อันมาดามกำลังย่างอยู่เลย เป็นตาแซ่บขนาดเลยบ่คะ มาเลยจ้า มาดูค่ะ โอ้โห อันนี้คือซี่โครงหมูค่ะ ย่างไปเรื่อยๆนะพี่น้องเอ้ย ควันก็ดีดีพี่น้อง รมควันคักขนาดเลยจ้ะ อื้อหือ อย่างแซ่บเลยเมนูนี่ มื้อนี้ก็สิมีปาร์ตี้เล็กๆ หลังจากเฮาเนี่ยมาแต่ขึ้นจากไร่จากนาจ้ะ เมื่อกี้ก็ไปขนขี้งัวขี้ควายมา บัดนี้ก็เลยมาทำปลาเผากินค่ะ นี่ อู้ย กำลังเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง กำลังเด็ดๆเลยจ้ะ อื้อหือ น่ากินมากเลยค่ะพี่น้องขา ผู้ใดอยู่ละแวกนี้ก็มาชิมมาเบิ่งกันได้นะจ้า กำลังฮ้อนๆเลยจ้ะ ไฟก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆจักหน่อยเนาะ ไฟแก่มันสิกูดก่อน กูดนั่นก็คือว่าไหม้ค่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยจ้ะ อันเว้าไทยบ่ถนัดปานใดพี่น้อง เฮาเคยเว้าลาวเนาะ อีกเมนูหนึ่งก็คือเว้าโซ่จ้า อันภาษาหนึ่งอะค่ะ <laughs> มาเมนูหนึ่งว่าซั่นจ้ะ อันนี้ก็พลิกไปพลิกมาเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะ ความสุขเล็กๆของอันคนบ้านเฮาพี่น้อง มาโฮมมาตุ้มกินกันมันก็แซ่บแล้วจ้ะ นานๆจะได้พ้อกันเทื่อนึง เวียกงานหลายๆจ้ะ เอาย่างไปจ้า ย่างไปคุยไปโม้ไปพี่น้อง เพิ่นอาจจะถ่ายหยัง เพิ่นถ่ายก็ไปสิเถอะ นี่เป็นตาแซ่บเนาะ หอม อุ้ย อันถ่านก็คือถ่านเฮาเผาเอาจ้าพี่น้องจ้า อร่อยมากฟินค่ะ เบิ่งท่าย่างเพิ่นก็ได้ไปสิเถอะเนาะ อีแม่ กินกับข้าวเหนียวบัดนี้ค่ะ มากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ มีปลาเผาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แจ่วเพิ่นน้ำพริกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มีหมกหน่อไม้เสริมค่ะ อันนี้ก็แกงกะปูค่ะ แกงกะปู แล้วก็นี่กินแล้ว นี่คือเป็นซี่โครงหมูค่ะ แซ่บจ้ะ เพิ่นหมักอย่างดีเลยจ้ะ เมื่อกี้เฮ็ดไปน่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยฟินมากเลย กินค่ะพี่น้องค่ะ มีเวลาเฮาก็กินเนาะ เทื่อเฮ็ดงานเฮาก็เฮ็ดค่ะ กินเฮาก็กินเป็นเวลาเวลาจั่งซี้แหละ เอาแบ่งหมากินด้วย ไปไสก็บ่เคยขาดหมู่ค่ะ หมู่พวกก็คือหมานี่หลายพี่น้อง ไปทางใดก็สิบ่ลืมอาหาร ถ้าลืมนี่คือว่างวดหน้าต้องบ่ลืมอีก ประมาณนั้นจ้ะ ไปบ้านผู้ใดนี่ เพราะมันเป็นลักษณะของเฮาจั่งซี้อยู่แล้วเนาะ นี่ อู้ น่ารักคือหยังนี่ น่ารักบ่คะหมา เนาะ ใจดีอีหลี ข้อยนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ย่องเจ้าของเด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตจบส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ อยู่ดีมีแฮงจ้า ขอฮักแพงกันไว้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีจ้า